โอเคเอาหลบไปเลย ขบวนรถออกไป พี่สวัสดีครับ ทหารกับนักเรียนเนี่ยจะได้คุ้นเคยกันเพราะทหารมีเครื่องแบบจะเห็นรู้เป็นทหารแต่ว่า บางคนรู้สึก เชิญครับท่านรองครับเชิญครับรายงานตัว วิทยากรนิดหนึ่งพอดีท่านพลเอกศรุตเนี่ยท่านกรุณามาเป็นวิทยากรให้
ครับพี่
มีความเป็นพลทหาร
อ๋อว่าขอบคุณครับ
นี่ท่านรองผอ.ครับพี่
สวัสดีครับโทษนะครับ เอ๊ะ
พอดี
พี่ถามนิดนึงที่นี่เขาคัดพวกมิสแกรนด์มาเป็นผู้บริหารมากเลย
ครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆ
ฟัง พูดเรื่องจริงนะแต่ว่าเวลา
กับผมร้อยโทปฏิยุทธ์พุทธประเสริฐ ในนามของคณะกรรมการในการจัดกิจกรรมอบรมให้กับเยาวชนในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4 ประวัติการศึกษาครับวิทยาศาสตร์บัณฑิตธุรกิจสาขาการจัดการมหาวิทยาลัยสยาม ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2528 ดำรงตำแหน่งเสนาธิการกรมทหารราบที่ 1 มหาดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ พุทธศักราช 2539 ผู้ช่วยโทรทัศน์กองทัพบก พุทธศักราช 2504 รองประธานสภาวิชาชีพการแพร่ภาพและกระจายเสียง ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลเอกศรุต นาควัชระ
คือให้พวกเรา ไปเป็นวิทยากรสอนคุณธรรมให้กับน้องม.ต้นและน้องประถมไหวป่ะ ฟังเฉยๆนะแต่ว่าหนูเนี่ยหลายคนน้องผู้เด็กผู้หญิงใครที่เป็นพิธีกรเก่งๆบ้างครู อาสาสมัคร2 คน หนูคนหนึ่งอะไล่คนใครใครเป็นกรรมการนักเรียนบ้างลูก หนูเป็นกรรมการรู้จักกันใช่ไหม ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก ฮะ เปรมนะลูกนะเดี๋ยวครูจะเอาเอกสารให้หนูเตรียมไปสอนน้องเราจะคุยเรื่อง จริงไหม กล้าแสดงลูกว่าไม่มีผิดไม่มีถูก ใครคิดว่าไม่จริงยกมือโอเคลองดู หลวงปู่ชาบอกว่า หลวงปู่ชาเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์ที่ฝรั่งมาเรียนเยอะเลยรู้จักหลวงปู่ชาไหมไม่เป็นไรลูกถ้าบอกว่าการทำบุญเนี่ย ไงก็ต้องเอาใครจะเลือก A ยกมือ ใครเลือก B ยกมือเว้นชั่วหมดปปชตกงานไหม ตกงานเลยทั้งที่เรื่องการเว้นชั่วคือแก่นของ ความสงบสุข วันนี้ทำความดีโดยการบอกให้พ่อพ่อ จอดรถเก็บขวดจากความเหมาะสมแต่สิ่งที่เราทำนะถ้าทุกครั้งเราต้องจอดทุกครั้งที่เห็นขยะคือแยกว่าเว้นชั่วกับทำดีมันต่างกันยังไงสอง ความดีคืออะไร อ่ะลุกขึ้นยืน กาลเกตตอบให้พี่หมื่นชื่นใจหน่อยซิว่าความดีคืออะไร ตอบว่าอะไรก็ได้ลูกแต่ต้องลงท้ายด้วยเจ้าค่ะ ความดีคือต้องบอกพี่หมื่นความดีก็คือลูกความดีกาลเกตที่ว่าความดีคืออะไรเราลูก ต้องบอกพี่หมื่นกันนะ เอาลูกอ่ะ กันข้างโต๊ะทั้งสอนรามและงามตาก็ช่วยกันน้ำสาดให้หมาแย่งกันไหมลูก สอนรามสาดเพราะ งามตาสาดเพราะ ในกรณีนี้ใครรู้สึกว่าสอนรามทำความดี
ทำเพื่อสุนัข
และสอนรามทำเพื่อใคร
เพื่อตัวเอง
เรารู้สึกเลยว่าที่งามตาทำความ เรียกว่าความดีไหม ทำให้ ความดีคืออะไรครับ ยากไหมหมายความว่าอย่างไรคุณตาแดงมีลูกสาวสองคนชื่อป้าเมาอายุ40ไม่แต่งงานแม่แหม่มอายุ35แต่งงานแล้วแม่แหม่มมีลูกฝาแฝดชื่อดาวกับเดือนเรียนอยู่ไอทั้งคู่หลานก็เป็นกำพร้าไหม คุณตาก็เลยต้องเลี้ยงป้าเมา แล้วก็หลานให้อยู่บ้านที่จังหวัดนนทบุรีปลายทำด้วยตัวเอง นะลูกแล้วร่มคณะเบาแต่กันฝนได้เป็นร่มที่ดีไหมดีปากกาที่เขียนเลื่อนเป็นปากกาที่ดีไหม รองเท้าที่ใส่แล้วมีเท้า ยืนเลยลูกยืนเลยใครที่รู้ตัว ว่าสวยเก่งนิดนึง
ฝั่งนี้ชิดหน่อยครับไหลซ้อนไหลครับไหลซ้อนไหลไม่งั้นมันล้ม 3 2ขอรูปนะครับ3 2
อ่านข้อหนึ่ง
อ่านดังๆเลยอ่าน
หนึ่ง เอตั้งใจเรียนเพราะอยากมีอนาคตที่ใส สอง
เอ้ยหยุด
ทำเพื่อใคร
เอด้วยลูกเอ
เอทำเพื่อใคร ทำเพื่อตัวเองค่ะ โอทำเพื่อใคร
เราชี้ไปพวกพ้องต่อไป
อ่าน
ต่อไปอ่านข้อ3
อ่านโจทย์ข้อสาม ใครอื่นเดือดร้อน
จัดห้องเรียน ยืนแบบนี้เรามีไอ้นี่คนละชิ้นเข้าใจป่ะสองชิ้นเอาไปกลุ่ม3 4 5 6 7 8 9นั่งกับพื้นเลยลูก เข้าใจนะเดี๋ยวสอนใหม่เข้าใจนะลูก นั่งนี้ครับ แบ่งให้คนเลยลูก เมื่อไหร่ ใครเป็นคนถามก็ แล้วแผ่นคำถามอยู่ไหนลูก แล้วหนูจะอ่านได้ใช่ไหม เอาสั่งนักเรียนไม่ต้องมีไมค์ลูกใช้มือเปล่าๆ
ครับ ถ้าวัตถุประสงค์ของโครงการในวันนี้มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับ
ครับวันนี้กองทัพบกได้มอบหมายให้ มณฑลทหารบกที่ 44 นะครับซึ่งรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองนะครับที่จะมีการอบรมเยาวชนซึ่งตามโรงเรียนต่างๆเยาวชนเพื่อเป็นเยาวชนอาสาวิทยากรคุณธรรมนะครับซึ่งเป็นเยาวชนมัธยมปลายก็เรามาฝึกน้องๆที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยให้เป็นวิทยากรที่จะไปสอนรุ่นน้องต่อไปในเรื่องคุณธรรมนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับวิทยากรต้นแบบนะครับจากมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะครับที่ท่านมาเป็นต้นแบบให้ในการฝึกอบรมวิทยากรเพื่อให้ไปเป็นวิทยากรสอนรุ่นน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะครับซึ่งวันนี้ได้เข้ามาที่โรงเรียนสะอาดประเดิมวิทยาเป็นโรงเรียนแรกครับของจังหวัดชุมพรครับ
เอา ทั้งหมด เฉพาะพื้นที่นะลูก อยู่เส้นขวาหันเปลี่ยนฐานไปเปลี่ยนฐาน
ได้ไหม